สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นางฟ้าแม่นเวอร์ค่ะนำคลิปสูตรเด็ดสลากรางวัลปังๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ นางฟ้าเรียกสูตรนี้ว่าสูตรเด็ดสรุปดับนะคะสามสูตรนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะดับ เป็นสูตรดับหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะเป็นสูตรที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะต่อจากคลิป ครั้งก่อนนะคะ สรุปสูตรนี้ดับอีกสามสูตรนะคะนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรนะคะสูตรนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะไม่เหมาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนางฟ้าไม่สนับสนุนนะคะสูตรนี้เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบแนวเลขคณิตนะคะนางฟ้านำเลขคณิตมาบวกลบคูณหารออกมาเป็นหลักสูตรนะคะเป็นสูตรดับนะคะดับหลักสิบ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งข้างบนนะคะนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะสูตรที่ สี่นะคะดับหนึ่งนะคะหนึ่งหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ ดับหนึ่งนะคะไม่มานะคะดับแปลว่าไม่มานะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะโปรดฟังและชมให้เข้าใจนะคะจะได้เป็นแนวทางในการนำไปเปรียบเทียบเลขที่อยู่ในใจเพื่อให้เกิดเลขเด่นและนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลเท่านั้นนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะใช้วิจารณญาณนะคะสิบงวดมีพลาดสามงวดนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพิมพ์คำว่าปังๆกดหัวใจและกดกระดิ่ง subscribe ติดตามนางฟ้าด้วยนะคะช่วยแชร์รัวๆให้นางฟ้านะคะนางฟ้าขอยอดล้านวิวเป็นสายทานน้ำใจนะเจ้าค่ะต่อไปนะคะเป็นสูตรดับนะคะสูตรที่ห้านะคะสูตรที่ห้าเป็นสูตรดับนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ ดับสี่นะคะสี่ไม่มานะคะสี่ดับหลักสิบข้างบนดับนะคะไม่มานะคะสี่ดับแปลว่าไม่มานะคะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะหลักสิบข้างบนนะคะเป็นแนวทางนำไปคัดเลือกสรรเลขเท่านั้นนะคะสูตรดับดับแปลว่าไม่มานะคะ สูตรที่ห้าดับสี่นะคะต่อไปนะคะนางฟ้าก็นำมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วเราก็ดับไปแล้วสามสูตรนะคะคลิปนี้ก็ดับสองสูตรแล้วนะคะต่อไปสูตร ที่สามอีกสูตรหนึ่งในคลิปนี้นะคะเราเรียกคลิปนี้สูตรนี้ว่าสูตรที่หกนะคะสูตรที่หกเป็นสูตรดับหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะสูตรที่หกนะคะ ดับ ห้านะคะ ห้าดับหลักสิบข้างบนเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหลักสิบข้างบนนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมห้าไม่มานะคะสิบไม่มานะคะหลักสิบไม่มานะคะเลขห้า เรา มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะเป็นสูตรดับนะคะสามสูตรนะคะฝาก เอฟ ซี ไว้ทุกคนด้วยนะคะถ้าชอบก็ช่วยพิมพ์คำว่าปังๆให้นางฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยวนางฟ้าจะมีคลิปใหม่ๆมาฝากยังมีหลักสูตรตามคำเรียกร้องนะคะนำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะชอบอย่าลืมแชร์ให้นางฟ้าด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะติดตามคลิปต่อไปนะเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ